ติ้วติ้วติ้ว ฉันกลับมาแล้วใช่พูดเสียงดังป่ะเนี่ย พูดเสียงดังไหม ไม่เสียงดังบอกด้วยนะได้ซื้อไมโครโฟนนะครับ นี่ครับรู้สามารถทำบีวินได้ก็น่าจะรู้แล้วนะ เนี่ยทำบีวินได้ แล้วก็ มี quest นะครับทำ quest ได้ด้วยนะครับเพื่อได้ Bone Blossom นะครับคือต้นที่ดีกว่า Candy Blossom แต่สำหรับผมมันไม่ค่อยนะ ผมส่งผมเฉยๆเฮ้ยขาเนี่ยอันนี้ขาครับแต่มันไม่ค่อยดีหรอก นะครับ อืม คือพูดอะไรดี คือ เข้าไปรอตอนอัปเดตเลยไหม คือผมยังไลฟ์ไม่ได้นะครับพูดตามยังไม่ถึงยังไม่ถึงก็เลยไลฟ์ไม่ได้ ขโมยดีไหมคุณผู้ชมเนี่ยขโมยดีไหมดีไหมขโมยดีไหมน่าจะดีนะครับคุณผู้ชมเฮ้ย อืม ไม่มีอะไรทำอ่ะ ไม่มีอะไรทำ ทำอะไรดี ฉันรู้แล้วทำอะไรดี ไปเล่นนี่รอดีกว่า เล่นนี่ครับเล่นเล่น จออาจจะเป็น จอเหมือนช็อตหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเล่นมือถือ ภาพก็อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ โอเคผมได้ถึงสิบหกวันแล้ว เล่นให้มันสุดไปเลยไหมครับ ถึง ยี่สิบวันเนี่ยน่าจะดีนะครับ ถึงยี่สิบวันอะ อ๋อก็น่าจะโอเคนะยี่สิบวันเลยอะ เอาชีวิตรอดเก้าสิบเก้าวันจริงๆมันไม่ใช่เก้าสิบเก้านะเป็นล้านเนี่ยถึงล้านแล้ว infinity ด้วยซ้ำไปกันเลย มาครับขั้นแรกเราก็ต้องไปตัดไม้นะครับตัดไม้ทำลายป่ากันครับคุณผู้ชมทำลายป่ากัน ไปทำลายกันไป ปลูกไป พอคุณได้สิ่งนี้แล้ว นั่นคือไม้ คุณก็ไปทำเอาไปเผา แล้วก็พูดว่าบุกต้นไม้โตแล้วใครถึงผลไทยก็ใส่ชื่อแอมโนก นะครับมันจะแบบ เราได้ได้ผลไม้ดีๆนะครับคือผลผลไม้เราก็จะเติบโตงอกงามนะครับ ไปซื้อเลย แต่จริงๆนะไม่ใช่ของผมหรอกของแตงฟอร์มาชิ่งแต่ผมแค่มาพูดเฉยๆไปเก็บเก็บถ่านนะครับเฮ้ยดีเลยเก็บถ่านอ่ะแล้วก็จะสามารถทำอะมีบาได้นะครับเดี๋ยวก็ดู สร้างแผนที่ก่อนนะครับอยากรู้ว่ามันจะฟรีคูณเท่าไหร่ พอสามารถสร้างแผนที่ได้นะครับแผนที่เนี่ย เนี่ยแผนที่ เอ้าทิ้งทำไม ก็ต้องสร้างดินี่ไงอย่างนี้แก้กด ไปถ่านไปเผา พอบอกแล้วผ่านไปเลย คุณถึง ขั้นสองแล้วดีมากอ่ะ เราก็ต้องไปหาเด็กเด็กเนี่ยเด็ก ซึ่งห่างสองร้อยเมตรผมคิดว่าน่าจะไปไม่ได้นะแผนที่ยังเล็กเกินไป นะ ขอไม่พูดเยอะนะครับ ผมใช้สมาธิหาอยู่ ผมพูดไปด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวทุกคนเหงาเหงาเอานะครับ อ่า ยังไงกล่องสมบัติ นี่นี่นี่กล่องสมบัติ เก็บไปเลย กล่องสมบัติ กล่องสมบัติ ถุงดี กระสอบดีครับ กระสอบดี เก็บไว้ เพราะว่ามันโคตรแรงแล้วก็อัพแล้วเขาก็อัปเดตมาด้วยครับ อัปเดตเฟอร์นิเจอร์ ผมเปิดเสียงด้วยนิดนึงดีกว่าครับ เดี๋ยวมันก็จะเหงาเกินไป กลัวติดลิขสิทธิ์นะทำไง ผมคิดว่าน่าติดแล้วมั้ง แค่แค่เสียงเงียบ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 เอง เสียงปยอนะครับ แล้ว พูดถึงเรื่องปยอพอดี แล้วเกมนี้ก็มีตัวปัญญาอ่อนด้วยนะครับเนี่ยหนูเดี๋ยวพอเห็นแล้วฉันก็จะบอกให้นะว่าคือตัวอะไร ตัวปัญญาอ่อน จะบอกให้คุณตัวอะไร รอตอนกลางคืนก่อนนะครับหนูก็จะบอกมันคือตัวอะไร ก็น่าจะรู้นะตรงหน้าปกอะ เปิดกล่องครับ เปิดกล่องนำโชคดูที่ได้อะไรครับ ได้อะไร โอ้ my god ฉันได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวผมกลับไปตอน เดี๋ยวนี่ไงไม่ต้องตัดต่อแล้ว นี่ไงไม่ต้องตัดต่อแล้ว มันไม่มีที่ตัดต่อหรอกจริงๆนะ แต่ไฟมันจะหมด เนี่ยทำไงดี เอาไปเผาดิ นี่ พอใหญ่ขึ้น อย่าไปช่วยสำคัญ นี่ไง ตัวปัญญาอ่อนไหนไหนนี่ไงครับ ตัวปัญญาอ่อน นี่ไง ทำร้ายป่าครับ ทำร้ายป่า ฆ่ากระต่าย ไป กระต่ายไป ไป กระต่าย ไป ไปค้นกัมบี้ไป กัมบี้ไป คนถามว่ากัมบี้คือตัวอะไร มันคือตัวที่แบบ เป็นกระต่ายที่มันไม่ชื่อว่ากัมบี้ ซึ่งมันตัวปัญญาอ่อนนะครับ ดีอ่ะ เก็บหูกระต่ายไว้ต้องทำเคลียร์นะครับ เคลียร์อะไรเหรอ ว่าจะมีคนมาซื้อครับ รับซื้อพวก พวกอะไรซากสัตว์มั้ง ประมาณนั้น ประมาณนั้น แล้วเขาก็จะให้ของเรานะครับ ของดี รู้แล้วก็อยากอ่านั่นไง รู้แล้วก็อยากตาย อ่ะ เพื่อติด นี่ต้องได้เช็คนี่ขวาดี เขาก็จะตัดไม้ดีๆขึ้น แล้วก็จะปลูกต้นปลูกต้นไม้โตแล้วใครถึงผลต้นไม้ก็จะเชิญไปกันต่อ กองกองชม เอไป ไปไป ใช่ไหม คุยดีนะ แต่ตอนนั้นตอนที่ผมเล่นเล่นช่วงนั้นถึงหกวันได้อะ ไม่ผมเจอเลยเจอปืนอะไรก็ไม่รู้ว่าปืนแบบปืนอนาคตอะแล้วมันแบบโคตรดีเฮ้ยเฮ้ยปืนแบบมันโคตรดีอะ คือแบบยิงเทียวพวกเนี้ยตายหมดยังไม่แค่หมีหมียิงนาน ก็หมียิงนานแล้วตีตีด้วยใช้นี้มันจะนานแค่ไหนเราคิดว่าผมตายก่อนพอดี ทำไงดี ไม่เสียงผมมันเบาอ่ะ มันเหมือนเบานะ แต่ชีวิตจริงผมพูดดังนะ ดังมากก็ตะโกนด้วยซ้ำ ถ้าคนไม่ค่อยได้ยินก็ ขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ ผมพูดสุดชีวิตนะพูดเต็มปากจะจะแดกเนี่ย พูดพูดจะไม่ค่อยฉันขอโทษด้วยกันนะครับ ผมตัดตรงส่วนดีๆดีกว่า ผู้ชมผมไม่มีอะไรทำ ทำสิ่งนี้ดีกว่าครับ ขอโทษดิฆ่าฉันสิฆ่าฉันสิ ฆ่าฉันสิ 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 โอ้จะตายแล้วฉันหนีออกเกมแล้วเบอ อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่หลักหลักผมนะหลักหลักผมอะคืออันนี้เดี๋ยวให้ดู He the the flower Has the flower นี่ไงครับอาหารหลัก อาหารหลักของอะไรมั่งอะ ผมบอกไว้ตรงเห็นไหมตรงหน้าช่องอะ เออมันเป็นคำอธิบายอยู่ซึ่งผมบอกว่าถ้าคุณตามถึงเราผมจะให้สิบบี ให้จริงนะถ้าจะหาจะให้มากกว่านี้เพราะว่าจะมีตอนที่ดีอีกกว่านี้ก็จะถึงหนึ่งร้อยคงอีกนานนะครับ ช่วยกันหน่อยนะ แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าอยากสนุกแล้วก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ทีนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ บาย แล้วก็เจอกันตอนอัปเกรด